แวนตีก่อน
เท่าไหร่
23บวก15 38
โอ้
2 ขี
โอ้ แรง เท่าไหร่38เหรอ
38อันนี้ แพนบวก5,000
อีนี่เท่าไหร่ข้างนี้
20,000 27อันนี้33
คีเดียว
ทีเดียว42 ขี
เข้ามา
悲しみはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してって。
สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่วง
เทียไฟ
TR Fight ครับของช่อง TR Channel นะครับคลิปนี้น่าจะลงช่วงปีใหม่นะครับ Happy New Year ทุกๆคนด้วยนะครับ ครั้งนี้เป็น clan ของ Neolecta ชนกับคาเงโร่นะครับ
ไม่รู้ว่าสายอะไรนะ
รับชมกันเลย
มาพี่อย่าเดินมานี่เลยพี่อย่าเดินมานี่
ดีครอสครับดีครอส
อ่ะเดี๋ยวขอเล่น08ไอสัตว์
เลย
อ๋อผมมาจากอนาคต
แม่งเหอะไอ้เหี้ย
โอ้ย มาจากอนาคตครับผม
เล่นดีคอยว่าเดี๋ยวกูเล่นเดอะรีเบิร์ดเองไอ้สัตว์
เปล่ามันไอ้นี่มันไปปริ้นมาแล้ว
3อ่ะ
อนาคต
2
ลูกไหนลูกใหญ่ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยคิว
ผ่าน
แป๊บนึงนะทุกคนโอเค
หก หก หกเมื่อกี้ก็ได้หก
เข้าได้หก
หกเนี่ยได้หก
ได้ จัวสกิลโซบัส
แล้วแต่
งอกแผ่น ควิกคิวด้วย
ผ่านครับ
ตีเลย
ชาร์จหนึ่งด้วย
เช็ค
ชาร์จหนึ่งด้วยชาร์จหนึ่งด้วย
ไม่มี
ชาร์จหนึ่งด้วยชาร์จหนึ่งชาร์จหนึ่งครับ
แผ่นนั่นแหละ
ชาร์จหนึ่งชาร์จหนึ่ง
เอาไป กับกอง
ชาร์จก่อนเขาจั่วรอ
ไม่ชาร์จก็ไม่ จั่วเสร็จแล้วชาร์จ
เอาเลย
ไม่มี
ไม่ป้องกันครับ
ได้แฮนด์รอ
อยู่ไม่ได้ครับเริ่มหลังได้ เพิ่มจั่ว ไปที่นี้ครับพอครับ มือเหลือ5ครับ17ครับ ได้เช็คครับยู
คีพอ
ผ่านครับ ไอ้เหี้ยโอ้กดผิดเลย
งอกลงสนามงอกแผ่น ขอไขหวาน
แล้วสรุปใครวัน
โอ้
สรุปใครวานไงก็ผิดตรงไหน
เข้ามา
15อันนี้ก็15เหมือนกันดอให้ข้างจั่ว15จบเทิร์น
ไม่มั่นใจอ่ะมิดไปก่อน
ไว้
โอเวอร์ลอด
ดาบประกายแสงอยู่ไม่ได้มีชื่อกิฟ ฟอร์จริงอ่ะขอสองใบ โซบะสอง บอส อ่ะไม่ใช่มันทำอะไรไม่ได้
สองสามอยากได้แดมไหม
ฮะ
อยากได้แดมไหม
ไม่ให้อ่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้มึงลุกอ่ะ
คีย์พลัง
กีพลังกีพลัง
ผ่านเลย
โอ้ยเหี้ยรอดแล้วกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกับโดนสี่ขี้ไอ้สัตว์
แล้วจบการ ถ้าไม่อยากได้แดมอ่ะเพื่อประกาศแดมอะไรไป
ไรทอมเมโทคุง ไอ้ที่มันแผน เอ้ย มือที่นี่มันน้อยอยู่แล้ว
เฮ้ย
มีเข้าโซได้
นี่มัน นี่เขาบอกแล้ว
เดี๋ยวนะ แล้วมาทิ้ง
แพนโทเค็นบวก5,000
ข้าวไม่กล้า ไม่คิวขึ้นมือ
18 2 ขี้
โอเคออน
เท่าไหร่
เริ่มจบครับ
17 2ขี้ไอ้17 ขี้เดียว
ตัวไป 18
ไปครับ Imaginary Gift Force Van
28ได้หนึ่ง
โซบัส2 Imaginary Gift Force Van
สองได้ เออ
สกิลเข้าโซ
ใส่ให้แหวนเคลียร์ค่ะ
เปิดประตูวิตินอลตัวหนึ่ง
นะให้ไม่มี
เออ
17 2ขี้
เอาไป
ที่ไปแล้ว
โอเค28
อู้แดนดารา
ไปอะ
พาเลย
จุ
ไปเลยครับ63บอร์ดครับสนิท ผ่านครับที่หนึ่งรอบ
มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยว ไม่ใช่แดนดาราไม่ใช่ ผู้ขับขาน โนเบิลไม่เป็นผู้ขับขาน
อ่ะอยากได้แดมไหม
เท่าไหร่
21
21 28ได้หนึ่งอยู่
อืม
33ก็2ได้
เด้งดีนะไม่โก
อยาก2ได้ละ
เข้า
ผ่าน
จั่วเปล่าไม่จั่วนะ
จัว
เคาน์เตอร์บัส
เล่นอะไรครับเนี่ย
หนึ่งใบเข้าโซ
จัวแล้ว ไล ซิซิเลีย ฟอร์ทู
เสีย
เกินไปแล้ว
ตีมือข้างนี้
สกิล
แบทเทิล13 คาร์บอนจั่ว2หนึ่งใบเข้าโซพีจีเข้าโซ
บาสที่ไทย คอแพนสองตัว
ของ5 บาท
แพนทุกตัวบวกหมื่น
แวนตี 53
เอ้ยบวก5,000ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสาม ไอ้นี่แพนบวกอีก5,000แพน15,000
อืม6,000 48
สกิลซีซีเลีย
อันนี้นะขอการ
6 3 6 13 48อีก15,000เพิ่งจะ5,000เนี่ยบวก3เข้าไปขออีก15,000เหมือนกัน
ดูว่าห้าใบ สามสี่ห้า
5 บาทอีก2ใบ คีพลัง28ขอไปที่2ขีด20,000นะ
ขอโทษ
15
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าหน้าบวกอีกหมื่น
อืม
ถ้าในโซนมีเกรดสาม
อืม
แล้วก็โดดได้ไม่เกินสามใบ
ครับ
ถอยมา ขอไม่ใช้สกิลนี้
เป็นเจ็ดห้าวัตต์คีออนคีออนเอ็กซ์เนอร์
แวนตีก่อน
เท่าไหร่
23บวก15 38
โอ้
สองคิ
โอ้ แรง เท่าไหร่38เหรอ
38ไอ้นี่ แพนบวก5,000
อีนี่เท่าไหร่ข้างนี้
20,000 27ไอ้นี่33
คิดเดียว
ทีเดียว42คิ
อ่ะเข้ามา
ฮิว ครั้งนี้หมด ซีซิเลีย
เฮ้ยเฮ้ย เกินไปเปล่า
27 2คิ
27
โอเค28ครั้งนี้บวกหมื่น18บวกอีกหมื่น 15,000 33 28
ขอให้หมื่น เข้าไป
ผ่าน
มือเยอะจัง
DN นะ วัดดวง ใช้เกียวเปล่า ดูยิง สองสูงกว่า เช็คเป็น5ทิ้ง3ลูกได้
มึงกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7
สอง
โซบะ
ประมาณนี้
18
ยูสองไม่ได้
โอเค เข้าใจละ
อืม
ขอโทษขอโทษเฮ้ยขึ้นมือ
แค่นี้
อันนี้ก็ขึ้นมือพีจีไอ้เนี่ยเช็ค
ไม่วงกัน
36
38
อยู่
อยู่ได้ พลังให้ไหน
พลังข้าง
2 ได้เมจดออแวน23นะ28ได้เดียว
38
ต้องเอาเนี่ยนะ
หมดพลังให้ข้างนี้
ไม่
เอ้ยทิ้งด้วย38นี่หว่า23 อ่ะได้หนึ่ง
หนึ่ง สอง ก็ห้าแล้ว
โอ้ no
ใช้เปล่าลุกอ่ะ
มึงกี่ใบ
7
เอื้อไม่มีอะไรทำละตีเลย
เข้าเลย
ไม่กดเทค5 บาท
คีออแวน
โอ้โห
ไว้เลย
คีออแวน
โอ้ ย ชีดชีดชีด
สาม คิวพลังข้างอยู่ได้
อะไรวะเนี่ย
สอง 75,000ได้ หนึ่งบอด
28
สองบอดสามบอดสี่บอดคนบอดอยู่นี่
ไป ใช้เปล่าดีทาย ดีนะ
ตีไปเลยครับก็แรงเลย
ใช้เปล่าดีทาย
34 48แวน
จั่ว
มันเห็นตกปะมันเห็นตกมันเห็นถือว่าเป็น retire ปะ
ก็รีทายไง
retire
เออ จั่ว3
เหี้ย
หนึ่ง สอง
อยู่ได้
สาม
ผ่านผ่าน
ผ่าน
แอน แอน
สรุปจะเผาเขา
ดอ
จนเขาปลูกเรื่อยๆ
ไลท์
โปร
ซิซิเลีย
โปรได้สัตว์
อุ้ยสวยจัง
โฟไม่เคยมี
เอาไปเผาได้ปะ
ก่อน
มันติดไฟวะ
กูใจไม่แตก
เชื้อเพลิงชั้นดี
ตัวนี้เพราะว่าเด็กมันจะเอาก่อนใช่ปะ
สกิลตัวนี้ ถ้ามีเกียร์ศูนย์สองใบมากกว่าเข้าบ้านหนึ่งจวนหนึ่งแถวเดียวกันบวก5,000
ประมาณ5ได้กัน ยังไง5ได้เด็กเอาตายที่
<laughs> คิดเยอะจัง
สกิลซิซิเลีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าบ้านหนึ่ง
มาเทิร์น
กินแพท
จัด
อ่ะนี่มือ
ก็จะมาจัด
อืม อันนี้ของ
ให้ดูใช่ปะ
ให้ดูทำอีอะไรไม่ได้ให้ดู เย็ดเป็ด
อาปากที่ก็เย็ดเป็ดทั้งหมด
อ๋อนี่
แถวหน้าบวกอีกหมื่น
อืม โอ้โหอะไรวะนะ
31เอ้ย21 counter blast 1จั่วการ์ด2ใบ
เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ค่อยว่า
อ่ะแวนตีก่อนเลย
หนึ่งใบเข้า soul 5,000 เข้า soul 21เข้ามือครับการไหน
31 2 ขี้
PG
คิดนะครับ counter blast 1 soul blast 1ใบครับ
หนึ่ง
ยูเฮนแนนนี่กิฟฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์ skill ครับ ถ้า van เป็นคู่กับคานด้าด้วย
18 บวก 7 25
เท่าไหร่ครับ
counter blast
อ่ะ
แล้วก็ van ตีครับ
ก็นึงอ่ะหมื่น
1 2 3 4 5 6 7
20,000 30,000
อืม
40,000
83,000 van ครับ
เท่าไหร่ครับ เออแค่มือทำได้
มาแล้วพอแล้ว ขี้พลัง จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ
40,000
40,000
ผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์
จ้ะ
หิวรอดหิวรอด
TR Channel
ไม่รอด
<laughs> ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมซึ่งเป็นทางหน้าของ
จบ
เนโอเด็กต้าชนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ลงปีใหม่ครับผม Happy New Year นะทุกคน เป็นไงบ้างไปเที่ยวปีใหม่ไหมเพราะผมก็
คุยคนเดียว
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเที่ยวหรือเปล่าไอ้ยี่นี่ไอ้สัตว์โดนส้นตีนกูยัดหน้าไอ้เวน
พูดไม่ไพเราะเลยนะครับแอดมินเอกกี้
โอ้เฮีย ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องเราอีกเป็นทางการครับผมอย่างร้าน Monitor Card Shop ครับผม สำหรับช่องเราอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางร้าน Monitor Card Shop ไม่มีเปิดพีของ แบงค์ดีมแล้วผมตอนนี้แล้วก็ BT06 ครับผม
เมื่อกี้พูดว่ามีหรือไม่มีนะครับ
มี
อ๋อมีนะ
ยังเปิดพีอยู่ ยังมีเปิดพีอยู่นะครับผมว่า BT06 แล้วก็ ของเขาเรียกว่าแบงค์ดีม ที่จะมาของเดือนมกราคมครับผม
แกงแบงดี
ส่วนกลุ่มฮาก็จะเป็นของ CP07 ครับผมมี4แคนโนวา แองเฟนูบา แล้วก็เจเนซิส ซึ่งเจเนซิสมานี่ อาจจะเล่นง่ายขึ้นเยอะใช่ไหมครับวีเวฟคุง
คุยกับใครวะ
นั่นคุยกับมือไงวีเวฟ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีปีใหม่ครั้งนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีค่ะ Happy New Year ทุกคน
これは君の人生。それは答え。